เขาเลือกร้านอาหารที่ตั้งอยู่ทางผ่านกลับบ้าน เป็นสวนอาหารแบบเปิดโล่ง ท่ามกลางมวลหมู่พันไม้นานาชนิด ทั้งไม้ดอกไม้ใบ ตกแต่งด้วยธารน้ำตกขนาดเล็ก เพิ่มความมีชีวิตชีวา เพิ่มบรรยากาศให้น่านั่งมากขึ้น เลือกได้มุมสวยที่ไม่พลุกพล่านแล้ว ก็จัดการเลื่อนเก้าอี้ให้สุภาพสตรี ก่อนจะพาตัวเองไปนั่งตรงข้ามเธอ ทางกลับบ้านมีสวนอาหารสวยขนาดนี้อยู่ด้วย ผมเพิ่งจะรู้ คุณไม่เคยมาหรอกหรือคะ ไม่ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกได้ไม่นาน จากไปหลายปี บ้านเราเปลี่ยนไปมากครับ ผมไม่คุ้นเอาเสียเลย แล้วคุณล่ะ เคยมาหรือเปล่า ไม่เคยค่ะ บุหลันมาจากต่างจังหวัด วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ต้องออกจากบ้านมาทำงาน ปกติก็อยู่ช่วยดูแลคุณท่าน เจ้านายของปู่นะคะ ไม่เคยออกไปไหน หญิงสาวเล่ายิ้มยิ้ม ภานุเดชสั่งอาหารสองสามอย่าง พยายามใช้เวลาเรียนรู้เรื่องของหญิงสาวตรงหน้าให้มากที่สุด สองคนคุยถูกคอ จนลืมเรื่องกลัวกลับบ้านดึกโดยสิ้นเชิง จนอิ่มหนำดีแล้ว นึกขึ้นมาได้ ก็รีบก้มมองนาฬิกาข้อมือ บอกเวลาสี่ทุ่ม หญิงสาวถึงกับหน้าเสีย แย่แล้ว สี่ทุ่มแล้วค่ะ ที่บ้านต้องเป็นห่วงบุหลันแน่ๆ เธอพูดพร้อมส่งสายตาแสดงความกังวล แย่จัง มัวแต่คุยเพลินจนลืมเวลา เดี๋ยวผมจะเหยียบให้มิดเลยครับ ไม่ต้องห่วง หลังจากเรียกเก็บเงินแล้ว ร่างอวบอัดก็รีบเดินจ้ำอ้าวไปที่รถ แถมยังส่งสายตาเร่งเขาในที มัวแต่กลัวว่าจะกลับถึงบ้านดึก จนไม่มีใจนึกถึงอะไร ขึ้นนั่งในรถแบบกระสับกระส่าย จนเมื่อร่างใหญ่โน้มตัวเข้ามาใกล้ ชิดจนขนาดได้กลิ่นน้ำหอมสำหรับผู้ชาย โชยมาเข้าจมูกให้สูดกลิ่นเล่น ร่างอวบพยายามดันตัวเองให้ชิดแนบเบาะ เริ่มตัวแข็ง เมื่อใบหน้าคล้ำยื่นเข้ามาใกล้หน้าเธอเรื่อยๆ บุหลันหลับตาปี เมื่อเห็นมือใหญ่เอื้อมมาหาเธอ รัดเข็มขัดดีกว่านะ ผมจะซิ่งแล้ว จะได้ถึงบ้านเร็วๆไง เขาพูดพร้อมมองหน้าคนที่นั่งตัวแข็งหลับตาแน่นอย่างนึกขัน เสียงหัวเข็มขัดถูกกดลงล็อกเรียกสติให้กลับมา เมื่อรับรู้ได้ว่าเขาแค่โน้มตัวเอื้อมมารัดเข็มขัดให้เท่านั้น เริ่มขายหน้ากับความคิดของตัวเอง นี่เธอกำลังคิดอะไรอยู่บุหลัน ถามตัวเองในใจ ไม่กล้าหันไปมองหน้าคนข้างๆอีกเลย รถแล่นมาจอดหน้าตึก หญิงสาวรีบกล่าวขอบคุณ ก่อนจะเดินเร็วๆจนเกือบจะวิ่ง ผ่านข้างตึกเพื่ออ้อมไปด้านหลัง ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ของนายแดงข้าเก่าแก่และนพพรลูกชาย ที่จริงเขาไปส่งเธอถึงหน้าเรือนนายแดงเลยยังได้ แต่ยังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ จึงยังไม่อยากแสดงตัว ร่างอวบสวยหายไปในความมืด แล้วจึงเคลื่อนรถมุ่งหน้าสู่เรือนตัวเอง ที่อยู่ห่างจากเรือนใหญ่แค่สามร้อยเมตร ภานุเดชเดินยิ้มเข้าบ้าน นึกถึงกลิ่นหอมจากร่างกายสาว ที่แอบสูดดมเสียจนเต็มปอด ตอนช่วยรัดเข็มขัดให้เธอ มันยังคงติดอยู่แถวแถวปลายจมูก จนเดินเข้าห้อง ต้องแปลกใจที่น้องชายฝาแฝดมานอนเอกเขนกบนเตียงของตน นายมาทำอะไรในนี้นายนาย ถามเสียงเรียบ ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย พี่ไปไหนมา ทำไมไม่อยู่กินข้าวที่บ้าน พาสาวไปกินข้าวมา ตอบแบบกวนๆ อะไรนะ นี่พี่จะไม่ยอมวางมือจากแม่นี่ใช่หรือเปล่า ถามคาดคั้น ไม่ คนนี้ฉันชอบจริง และอาจจะถึงขั้นอยากแต่งงานด้วยเลยล่ะ น่ารักขนาดนั้น อยู่ใกล้ๆนี่แทบอดใจไม่ไหว พูดพลางเปลื้องเสื้อผ้าเตรียมตัวอาบน้ำ พี่จะยอมให้ผู้หญิงชั้นต่ำพวกนี้มาปอกลอกพี่อย่างนั้นเหรอ อย่าว่าแต่ผมเลย พ่อแม่ก็ไม่มีทางยอมให้พี่คว้าผู้หญิงสกปรกแบบนั้นเข้าบ้านหรอก ฉันขี้เกียจคุยเรื่องไร้สาระ นายออกไปได้แล้ว ฉันจะอาบน้ำและนอน ฝันถึงว่าที่เจ้าสาว ภานุเดชกวนประสาทน้องชาย พร้อมจับแขนและลากออกไปจนพ้นห้อง ก่อนปิดประตูล็อกแน่นหนา ปิดโอกาสให้ภาคีนัยเข้ามาก่อกวนได้อีก ชายหนุ่มยืนหน้าหงิกอยู่หน้าห้องคู่แฝด โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ อารมณ์พลุ่งพล่านจนต้องลงมายังโถงโล่งด้านล่าง เพื่อระงับสติอารมณ์ เป็นเวลาเดียวกันที่รถเก๋งคันไม่ใหญ่มาก แล่นผ่านเรือนเขาไปยังเรือนวีรพงษ์ และคนในรถที่เห็นได้ชัดเจนก็คือกลิ่นแก้ว ชายหนุ่มยกมือขึ้นดูนาฬิกาบอกเวลาเกือบห้าทุ่ม กลับบ้านเอาป่านนี้ แถมมีรถมาส่งถึงบ้าน ไปกินข้าวกับภานุเดช แล้วเลยไปไหนกับใครต่อล่ะ คิดจะหลอกผู้ชายทั้งกรุงเทพเลยได้ยังไง ชายหนุ่มพูดตามหลังรถที่แล่นห่างออกไป อารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่แล้ว เริ่มร้อนมากขึ้น เมื่อเห็นหน้าคนต้นเรื่อง อย่างน้อยคืนนี้ต้องมีคนมารองรับอารมณ์เขา สายตาคมปลาบมองตามท้ายรถ พร้อมเท้าที่เริ่มก้าวยาวๆตามไป ร่างสูงหลบเข้าข้างหลังต้นไม้ใหญ่เมื่อเดินมาถึง เห็นร่างเพรียวบางยืนเกาะประตูรถ พูดคุยกับคนขับด้วยหน้าตาสดใส ส่งยิ้มหวานละมุนให้คู่สนทนา พี่ปรีชา ขอบคุณมากค่ะที่มาส่ง คุณท่านเรียกตัวกลับแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เลยเดือดร้อนถึงพี่ที่ต้องมาส่งดึกๆดื่นๆ ไม่เป็นไรหรอกกิ่นแก้ว ถึงยังไงยายพี่ก็ไม่ปล่อยให้ลูกศิษย์คนโปรดกลับเองยามดึกดื่นแบบนี้หรอก เข้าบ้านเถอะพี่ไปแล้วนะ สาวน้อยหน้าหวานยืนโบกมือให้รถที่ขับออกไปช้าๆ เธอรอจนรถพ้นสายตา จึงทำท่าหันหลังจะเดินเข้าบริเวณบ้าน แต่ต้องสะดุ้งสุดตัว เผลอร้องจนคนที่ตั้งใจแค่ดึงแขน ต้องเปลี่ยนมาเป็นกอดร่างบางไว้ทั้งตัวจากด้านหลัง ส่วนอีกมือก็ปิดปากสาวไว้แน่น ยกนิดเดียวร่างบางก็ลอยจากพื้น ภาคินัยยกร่างสาวเดินออกจนพ้นตัวบ้าน จนถึงสวนกว้างตรงต้นไม้ใหญ่ จึงปล่อยปากหญิงสาวให้เป็นอิสระ มือแข็งแรงยังเกาะกุมต้นแขนนวล ดันจนแผ่นหลังติดกับต้นไม้ หมอนั่นเหยื่อรายที่เท่าไหร่ของเธอล่ะ พูดกัดฟันกรอด ตาจ้องเขม็ง คุณภาคินัย ทำไม เห็นว่าดอดมาหาดึกๆ เลยคิดว่าเป็นพี่นุหรือไง เธอไม่มีวันได้สมหวังหรอกแม่ตัวดี ปล่อยแก้วค่ะ แก้วเจ็บ หญิงสาวทำหน้าเบ้ พยายามดิ้นให้หลุดจากการเกาะกุม ทำไมถึงต้องเป็นพี่นุ เธอบอกฉันสิ สายตาแข็งกร้าว ยังจดจ้องหน้างาม ขณะดึงร่างสวยเข้าใกล้ขึ้น แก้วไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ ปล่อยเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแก้วจะร้องให้คนช่วย พูดจบ สาวเจ้าก็ร้องตะโกนเสียงดัง หวังให้ใครได้ยิน ภาคินัยตกใจที่หญิงสาวร้องให้คนช่วย รีบปิดปากเธอทันที ก่อนที่เสียงจะดังไปถึงใครต่อใคร สองมือแข็งแรงยังเกาะกุมท่อนแขนหญิงสาวไม่ปล่อย แล้วเขาจะเอาอะไรปิดปากเธอ หากไม่ใช่ริมฝีปากอุ่นชื้นของเขาเอง ความตกใจทำให้ไม่ทันได้คิด รู้แต่เพียงว่าต้องทำให้หญิงสาวเงียบให้เร็วที่สุด ภาคีนัยตั้งใจแค่จะทำให้เธอเงียบในตอนแรก แต่เมื่อได้สัมผัสและรับรสจากปากอิ่มหอมหวาน เลือดลมในกายเริ่มสูบฉีดจนเสียววูบ ร่างบางที่ถูกตรึงไว้กับต้นไม้ใหญ่ ดิ้นขลุกขลักพยายามส่งเสียงที่ได้ยินแค่เสียงอู้อี้ในลำคอ ในขณะที่ปากชายหนุ่มเริ่มขยับดื่มหาความหวานอย่างลืมตัว ลืมไปชั่วขณะว่าตั้งใจจะมาทำอะไรในตอนแรก ร่างสูงเผลอเบียดแนบชิดเรือนร่างนิ่มตามอารมณ์ที่พาไป ปากร้อนชื้นยังคงวนเวียนอยู่กับกลีบปากอิ่ม ความช่ำชองเรื่องผู้หญิง ไม่ยากเลยที่จะทำให้หญิงสาวอ้าปากรับลิ้นใหญ่ ที่เข้าตวัดดูดดื่มความหวาน เหมือนตัวผึ้งกำลังควานหาความหวานจากเกสรดอกไม้ เสียงครางทุ้มๆต่ำๆแสดงอารมณ์หวามไหว มือคีมที่จับกดท่อนแขนก่อนหน้านี้ เปลี่ยนมากอดรัดเอวบาง เพื่อดึงร่างให้แนบชิดมากขึ้น เช่นเดียวกับอีกมือ ที่ประคองแกมบังคับให้หน้าสวยไม่สามารถหลบหนี จากการรุกล้ำของลิ้นเจ้าเสน่ห์ ที่กำลังรื่นรมกับโพรงปากหอมกรุ่น จูบเร่าร้อนเนิ่นนาน จนเวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่รู้ ภาคินัยได้สติอีกที เมื่อสัมผัสได้ถึงความเปียกชื้นบนผิวหน้านวล เขาถอนหน้าออกด้วยความเสียดาย มองหน้าผู้หญิงที่ยืนหน้าแดง ปากบวมเจอน้ำตาไหลพราก หน้าเจือนสนิทเมื่อรู้ตัวว่าได้ทำอะไรลงไป นี่แค่บทลงโทษเบาๆ ที่เธอบังอาจคิดยกตัวเทียบเท่าพี่นุ และถ้าเธอยังไม่เลิกคิดที่จะเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ฉัน เธอจะเจอยิ่งกว่านี้ ชายหนุ่มตีสีหน้าเข้มขึงขังกลบเกลื่อน เพราะเขาเองก็ยังไม่เชื่อกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาค่อยๆคลายมือที่กอดรัดร่างบางลง และเมื่อหญิงสาวเป็นอิสระ มือเล็กๆก็ฟาดลงบนซีกหน้าขาวหล่อเหลาจนหันตามแรง ภาคีนัยยังยืนงงอยู่ตรงนั้น ในขณะที่กลิ่นแก้ววิ่งหนีกลับบ้านน้ำตาอาบแก้ม หลุดออกมาจากวงแขนซาตานได้ก็เกือบเที่ยงคืน ลุงวีกับแม่คงนอนหลับสบายบนเตียงนุ่ม หญิงสาวกลั้นสะอื้น พยายามย่องให้เบาที่สุด ไม่อยากปลุกแม่ให้ตื่นมาเห็นเธอในสภาพแบบนี้ เข้าห้องตัวเองได้ก็โถมร่างลงบนที่นอน ซบหน้ากับหมอนร้องไห้ระบายความอัดอั้น ไม่คาดคิดว่าคนร้ายกาจที่รังเกียจเดียดฉันเธอยิ่งกว่าอะไร จะคิดทำอะไรกับเธอแบบนั้นได้ ความตื่นตระหนกตกใจมีมากกว่า จะทำให้เธอมารู้สึกรู้สาถึงรสจุมพิตอันแสนเนิ่นนานและดุดัน เอาปลายนิ้วแตะริมฝีปากที่ยังเจอบวมอยู่ แล้วต้องสะอื้นอีกรอบ เคยฝันว่าจะมอบจูบแรกในวัยสาว ให้กับผู้ชายที่เข้ามานั่งกลางใจมานานแสนนานต้องสลายลง ริมฝีปากนี้มีไว้เพื่อภานุเดช ผู้ชายที่เธอหลงรักคนเดียวเท่านั้น คนร้ายกาจอย่างภาคินัย ไม่มีสิทธิ์จะมาขโมยจูบแรกของเธอไปอย่างป่าเถื่อนแบบนี้ ยิ่งคิดยิ่งแค้น แต่กลับทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนร้องไห้ ทุบที่นอนทุบหมอนต่อไป คนที่อยู่ในเรือนอีกหลัง ก็กระวนกระวายไม่แพ้กัน ภายในห้องนอนกว้างขวาง ร่างสูงใหญ่กำลังเดินไปเดินมา นับรวมแล้วเกือบเป็นสิบกิโลเมตร หน้าตาขมวดยุ่งแบบคนกำลังโมโห แต่คำถามก็คือ กำลังโมโหอะไร กว่าครึ่งชั่วโมงที่ดื่มด่ำกับเรือนร่างหอมกรุ่น ริมฝีปากอิ่มแสนหวาน และไม่มีทีท่าว่าอยากจะหยุด ถ้าไม่สัมผัสถึงหยาดน้ำตาเข้าเสียก่อน แถมยังมีความรู้สึกเสียดาย ที่ต้องผละออกห่างอกอวบยุ่นนิ่ม นี่เขากำลังเป็นบ้าอะไรกัน แก้แค้น ใช่สิ เขากำลังแก้แค้น กำลังสั่งสอนผู้หญิงชั้นต่ำ ที่คิดจะจับพี่ชายของเขาอยู่ยังไงเล่า ต้องให้รู้สึกเสียบ้าง ว่าการเป็นศัตรูกับนายภาคินัย มันต้องเจอกับอะไรบ้าง เมื่อคิดว่าหาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้ว รอยยิ้มร้ายกาจก็กระตุกขึ้นบนเรียวปากสวย แต่สมองกลับคิดถึงใบหน้านวล ปากอิ่มสีแดงเข้มบวมเจิดจากการถูกรุกราน ดวงตาสีนิลดำขลับเอ่อด้วยน้ำตาที่จ้องเขาอย่างเอาเรื่องและเกลียดชัง เป็นผลทำให้ชายหนุ่มต้องสะบัดหัวแรงๆอีกรอบ ถ้าเธอไม่ออกไปจากชีวิตพี่ชายฉัน มันจะไม่จบลงแค่นี้ กลิ่นแก้ว พูดเสียงแผ่วเบาเพื่อเตือนสติตัวเอง ว่าเหตุการณ์เร่าร้อนที่เกิดขึ้น มาจากสาเหตุของความเกลียดชังล้วนๆภาคินัยหลับสบายภายในห้องของตัวเอง มารู้สึกตัวตื่น เมื่อมีสัมผัสจากมือเล็กๆ ที่ลูบไล้อยู่ข้างแก้มคล้ำแผ่วเบา ท่ามกลางความมืด แสงจากดวงจันทร์ที่สาดส่อง ทำให้เริ่มเห็นว่าผู้มาเยือนยามวิกาลเป็นใคร กลิ่นแก้ว เขาเรียกเสียงแผ่ว มองผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเตียง ในสภาพที่มีชุดนอนบางเบาปกปิดร่างกายเธอกำลังส่งยิ้มหวานหยด พร้อมดวงตายั่วยวนมาทางเขา คุณนาย แก้วรักคุณนะคะ คุณรักแก้วหรือเปล่า เสียงหวานออดอ้อน พูดพร้อมโน้มตัวก้มหน้าประทับริมฝีปากฉ่ำนิ่ม ลงบนกลีบปากหยักใหญ่แผ่วเบา มือหนายื่นสัมผัสลูบไล้แก้มขาวนวล ลากเลื่อนต่ำถึงลำคอระหงปลายนิ้วเกี่ยวคอเสื้อกว้างที่เป็นยางยืดหลวมๆ ค่อยๆลากลงจนพ้นเนินอวบอูม เผยให้เห็นสองเต้าสวยโดดเด่น เลือดลมในกายหนุ่มวิ่งพล่าน ทนกับภาพตรงหน้าไม่ไหว จนต้องคว้าเอวบาง กดร่างสวยให้ลงนอนแนบข้าง พลิกตัวคร่อมจ้องลึกในดวงตาดำขลับ ปากอิ่มเผยอยิ้มเชิญชวน ชายหนุ่มทาบร่างตัวเอง บดเบียดกับอกสล่าง ริมฝีปากร้อนชาประกบกับปากอิ่ม ดื่มด่ำความหอมหวาน ตักตวงความสุขจนเต็มที่ ก่อนจะละจากปากสวย ลงหาความนุ่มนิ่มอวบใหญ่ของก้อนเนื้อหยุ่น มือใหญ่กอบทั้งสองเต้า ส่งให้ยอดติ่งเนื้อสีชมพูสวยเข้าปาก ที่พร้อมโลมเลียตวัดปลายลิ้น ล้อเล่นกับความสวยตรงหน้า ร่างบางพลิ้วไหวเด้งอกอวบรับสัมผัสรันจวน เสียงครางเบาๆ กระตุ้นให้ความเป็นชายแข็งขืนจนแทบจะทนไม่ไหว ชุดนอนตัวบางถูกดึงรั้ง มากองไว้ตรงหน้าท้องเนียนเรียบ ขาแข็งแรงดันขาเรียว บังคับให้แยกออกจากกัน ขยับแก่นกายพร้อมดำดิ่ง เสียงนาฬิกาปลุกบอกเวลาเจ็ดโมงเช้า ปลุกให้ภาคินัยตื่นจากความฝันอันแสนเร่าร้อน เมื่อรับรู้ได้ว่า เจ้านาฬิกาปลุกเจ้ากรรม ทำลายความฝันอันแสนสยิว ผ่านโมโหนาฬิกาตัวขัดจังหวะ จนคว้าทุ่มลงพื้นจนแตกกระเด็นไปคนละทิศละทาง บ้าเอ้ย สบถอย่างหัวเสีย ยิ่งได้รับรู้ว่าร่างกายกำลังตื่นเต็มที่ยิ่งโมโห รออีกสักชั่วโมงแล้วค่อยปลุกไม่ได้หรือยังไง นอนสงบสติอารมณ์อยู่ครู่ใหญ่ จึงลุกขึ้นเดินเข้าห้องน้ำ เตรียมตัวไปทำงาน ศรีวรรณนั่งที่โต๊ะอาหารก่อนแล้ว เห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินหน้ายุ่งลงมา กระแทกก้นลงนั่งตรงข้ามแม่ เป็นอะไรตาใน อารมณ์เสียแต่เช้าเชียว ไม่มีอะไรครับ ฝันร้ายนิดหน่อย น้ำเสียงหงุดหงิด ฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะลูก แล้วฝันว่าอะไรล่ะ ถึงทำให้ลูกแม่หน้าหงิกได้ถึงขนาดนี้ เอ่อ ไม่มีอะไรครับ คุณแม่อย่าใส่ใจเลย ก็แค่ความฝัน คุณพ่อเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง รีบกินแล้วรีบไป เดี๋ยวจะเข้าประชุมไม่ทัน ศรีวรรณเตือนลูกชาย ภาคีนัยทำงานด้วยอารมณ์ที่ไม่แจ่มใสเอาเสียเลย วันนี้ทั้งวันไม่มีใครเข้าหน้าติดสักคน ในหัวมีอยู่สองเรื่องที่วนเวียนสลับไปมา จนร่างกายร้อนรุ่ม คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อคืน กับความฝันเมื่อตอนรุ่งสาง ในที่สุดก็ต้องไประบายกับการเล่นเทนนิสจนเหงื่อชุ่มหลังเลิกงาน